โอเคครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมมีอะไรที่ทุกคนยังไม่รู้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้เท่านั้นนะครับ คือสกิน Evo แค่บาทเดียวเท่านั้นนะครับ บาทเดียวเท่านั้นนะครับ คือผมงงมากเลยเว้ยทุกคนคอยดูนะ ผมไปที่ skin เว้ยผมกำลังหา skin ที่แบบมันแบบ ต้องโดนอะสักหนึ่ง skin เว้ยผมจะไปดูเว้ยแต่ผมเลื่อนไปดู ดูนะครับ ดูไปที่ Evo เห็นไหมสกิล Evo 1 บาทยัดเข้ผมกดซื้อเลยครับ ไม่รีรอครับ เป็นสกิล Evo ขั้นหนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนเนี้ย มันแจกบัตรฟรีเว้ย ผมไม่รู้ว่าผมได้ได้ไงนะ มันก็เลย ลดนะครับ 1 ตัวนะครับ แต่สกิน Evo ตัวธรรมดานะครับ อยู่ที่ 49 บาทเท่านั้นนะครับ เป็นไง skin โอ้โคตรสวย ส่วนนาคอสนะครับ เป็นไง 49 บาท ถือว่าถูกนะครับสำหรับสกิน Evo แต่เราต้องไป เลื่อนขั้นนะครับ เป็นอะไรที่ไม่ดีเลยนะครับ แต่ใครที่มีเหรียญเลื่อนขั้นอยู่นะครับ มันจะดีมากเลยนะครับผม โอ้ สวยจริงๆครับ แต่ละตัว ผมรู้สึกว่าถ้าผมซื้อนาคอสมา นาคอสผมมันจะไม่ใส่เกราะจะไม่เฮียเลยครับ มันจะเป็นนาคอสร่างเปลือยๆเลยครับ <laughs> อีโว1นะเวล1คือร่างเปลือยมาก เหมือนกับคนไม่ได้เสื้อผ้าเลยนะครับผม โอเคครับสำหรับมือใหม่นะครับ มือใหม่หรือคนที่ยังไม่รู้นะครับ แต่ก่อนเนี้ย Evo มันต้องซื้อมันต้องเติมเป็นแพ็คใช่ไหมแต่ตอนเนี้ยมันแยกมาขายเป็น 49 บาท นะครับ ทุกคน อันนี้สำหรับคนไม่รู้นะ แต่อันนี้ผมก็ไม่รู้จริงๆเว้ยผมเพิ่งมารู้เมื่อกี้เนี่ยผมก็เลยอ่ะจัดแม่งเลยครับ2ตัวเห็นไหมนาคอส Evo ขั้นหนึ่งมันจะไม่มีอะไรเลย ทุกคนดูครับ ดูถ้าเราถึงขั้น2แม่งโคตรสวย เป็นไง สวยไหมสวยเหี้ยๆแต่ถ้าเกิดดูขั้นหนึ่งทุกคนดูขั้นหนึ่ง อันนี้ขั้น3ขั้น3จะมีเอฟเฟกต์อะไรวะ ผมลืม อ่ะจัดเลยก็แล้วกัน โอเคครับ ผมจัดเลย ผมจัดมา3ตัวนะครับ ตอนนี้มี วูคอง แล้วก็ นาคอส แล้วก็บัตเตอร์ฟลายนะครับ skill 1อีโว1จะเป็นอย่างนี้ครับ เห็นไหม จึ๊บจึ๊บจึ๊บจะเปลือยเลยครับ จะไม่มีอะไรเลยสักอย่างนะครับ บัตเตอร์ฟลายก็เหมือนกันนะครับ บัตเตอร์ฟลายเหมือนร่างแรกเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราอีโวไปเรื่อยๆนะครับ หรือเราเลื่อนขั้นไปเรื่อยๆ มันก็จะมี รูปร่างที่สวยขึ้นนะครับ โอเค ไปละ ไว้เจอกัน